นี่ครับมาดูต้นผงนะครับ บ้านของผมแถบบ้านผมภาษาอีสาน เขาจะเรียกต้นผงนะครับ แต่ภาษาไทย ภาษากลาง ที่เรียกเป็นสากลเขาจะเรียกต้นปรงนะครับ ย้ำนะครับว่าต้นปรงนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ สวยงามมากครับ ตามป่าเยอะครับแถบภาคอีสานเยอะมากครับ ต้นปรงนะครับ นี่แถบภาคอีสานเขาจะเยอะมาก ลำต้นนะครับ เป็นไม้พุ่มเนาะเป็นไม้ประดับนะครับ ไปซื้อประดับสวยมากนะครับ ต้นแพงนะครับ อันนี้ก็ แนะนำนะครับ เป็นไม้ประดับนะครับ ไปปลูกไว้ตามบ้านเนี่ยจะสวยมากนะครับ นี่ครับนี่คือต้นปรงนะครับ แล้ว ใบของเขานี่ครับ จะมีแถวเรียงนะครับ เหมือนหวีนะครับ พูดง่ายๆครับเรียงถี่กันมากนะครับ เรียงถี่กันมากนะครับนี่ครับ ใบของเขาจะเรียงถี่กันนี่ครับ แล้วก็จะมีปลายแหลมนะครับ ระวังนะครับ ปลายของเขาคมมากนะครับ แหลมสามารถจิ้มตาได้นะครับทำให้บาดเจ็บได้นะ อันนี้ก็ข้อควรระวังนะครับ มาดูกันครับ ต้นปรง มันมีลักษณะเป็นไม้พุ่มนะครับ จะสวยมากนะครับ แล้วลำต้นของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เหมือนตะบองเพชรนะครับ นี่ครับคล้ายๆตะบองเพชรนะครับ ต้นของเขาจะขึ้น อย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นต้นปรงนะครับ ผลของเขาจะสีเหลืองนะครับ เวลาสุกนะครับ เวลาดิบก็จะสีเหลืองเหมือนกันครับ นี่ครับ ผลของเขาสีเหลืองนี่ครับ เยอะมากครับนี่ครับ นี่ติดดินนะครับ นี่ครับ นี่หน้าฝนยังไม่เป็นผลของเขายังไม่ออกนะครับ ผลของเขาจะออกหน้าแล้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งหลังฝนนะครับ หน้าหนาว นี่ครับ นี่นะครับ เยอะมากครับนี่ครับเขาเรียกว่าต้นปรงนะครับเป็นชื่อสากลต้นปรง ใบของเขาก้านของเขาจะยาวมากครับคล้ายก้านมะพร้าวนะครับคล้ายต้นปาล์มนะครับ แต่ของเขาจะสวยนะครับ ในเมืองเขานิยมไปปลูกเป็นไม้ประดับครับ นี่ครับ นี่คือต้นปรงนะครับ นี่ครับในป่าจะเยอะมากนะครับ นี่ครับ ถ้าใครเดินป่าดูได้เลยครับ ถ้าเป็นพุ่มเป็นมีหยักๆสวยๆแบบนี้นะครับ ใบหยักๆแหลมๆเรียวสวยแบบนี้ ให้รู้จักเลยนะครับ ว่านี่คือต้นปรงครับเป็นไม้ประดับนะครับ ไม่แนะนำให้ทำลายหรือขุด ไปไว้ที่บ้านนะครับ ถ้าจะปลูกแนะนำให้เอาเมล็ดพันธุ์ของเขานะครับ ไปปลูกไว้ที่บ้านนะครับ ไม่ทำลายป่านะครับ ไม่แนะนำให้ทำลายป่านะครับ ถ้าจะปลูกก็ปลูกได้ครับ แต่ต้องนำเมล็ดของเขาไปปลูกนะครับ ไปเพาะพันธุ์ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นปง ครับ ขอบคุณครับ ถ้า คลิปนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับต้นปง